สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Ganesha fortune นั่นเองนะคะ ก็คือบังของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะคะจะไป bet ที่ สามสิบ บาทนะ แล้วก็ซื้อ future ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ วันนี้นะเราได้หมุน แปด รอบนั่นเองนะคะทุกคนค่ะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มารอบแรกเราได้มา สิบสาม บาทนะ แล้วก็วายมา สอง ตัวนะคะ ได้ไป เจ็ดร้อยสอง บาท เป็นการเริ่มต้นได้สวยนะคะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะทุกคนได้ไป แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเหลือหมุนอีก ห้ารอบสุดท้าย เหลืออีก สี่ รอบค่ะ ได้มาอีก ห้าสิบสี่ บาท แล้วก็มาอีก สิบสาม บาท วายมาอีกแล้วนะคะ คูณ สิบแปด ได้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ทุกคนคะ เมื่อกี้ไอ้นั่นมาได้ไปตั้งพันกว่าบาทเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ที่เป็นถ้วยๆอ่ะ เออ แตกไปพันเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกันนะคะ ว่าได้ไปเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้นะคะ เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แล้วนะ สองพัน แล้ว สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทเลยนะทุกคน โห แตกสวยมาก แตกดีมากทุกคนค่ะ เราได้กำไรประมาณ สองพัน แล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย มาอีกไหม วายมาอีกนะฮะ ได้ไปอีกเท่าไหร่ ห้าสิบสี่ บาท เราได้หมุนฟรี เราได้หมุนฟรีอะไร เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด แปด รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป สี่พันห้าร้อยสิบแปด บาทนะ เท่ากับกำไรเราประมาณ สองพัน กว่าบาทเลยนะทุกคนค่ะ โอเค ไปลุยกันต่ออีกสักหนึ่งรอบนะคะ ก็คือ เอ่อ เบ็ด สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะ มาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะคะ เราจะได้หมุนฟรีกี่รอบ เราได้หมุนฟรี แปด รอบเท่าเดิมนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เหลืออีก หก รอบนะคะ ได้มา หกร้อยสี่สิบแปด บาท แล้วก็แตกไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะทุกคน ได้ไปเท่าไหร่ ได้ไป เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทนั่นเองนะคะ เหลืออีก สี่ รอบสุดท้าย อีกสามรอบ อีกสองรอบ ได้มาอีกห้าสิบสี่บาทค่ะ อีกหนึ่งรอบ ได้มาเท่าไหร่ สามสิบหกบาท ได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบสอง บาทนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน รอบนี้นะคะ เราได้หมุนฟรีทั้งหมด แปด รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา เก้าร้อยสิบแปด บาทนั่นเองนะคะ เท่ากับแบบบวกลบกันแล้วนะ รอบนี้เราก็ยังได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาซ้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องอาซ้อติดปั่นกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ